เดี๋ยววันนี้เรามี น้ำพริกหยำนะฮะเป็นน้ำพริกทางใต้นะครับ น้ำพริกหยำเนี่ย เห็นบอกว่าเด็ดมากครับต้องกินกับผักสดนะครับก็จะมีพวก มะระขี้นกนะฮะมะระขี้นกมีถั่วพลูมีแตงกวา มีผักทุกอย่างครับทานคู่ได้หมดเข้ากันอย่างขาดไม่ได้เลยคือไข่ต้มนะฮะไข่ต้มดูไข่ต้มนะครับไข่ต้มลูกโตๆนะฮะลูกโตๆนี่ นะครับ แล้วก็จะมี ตัว ปลาดุกทอดขมิ้นนะครับเป็นอาหารใต้นะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ อร่อยแน่ๆนะครับ มีมะม่วงนะครับพริกหยำนี่ก็ใส่มะม่วงด้วยนะทางใต้นี่จะเป็นน้ำพริกที่ ขาดมะม่วงไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมลอง นี่มะเขือนะฮะใส่มะเขือม่วง คั่วมะเขือม่วง กรอบ อร่อย ที่เขาเรียกน้ำพริกหยำเนี่ยนะฮะ เพราะว่า เป็นน้ำพริกที่ ไม่จำเป็นต้องใช้ครกก็ได้นะครับ หยำนี่มาจากคำว่าขยำนะฮะภาษาใต้เรียกว่าหยำ นะฮะ เป็นอะไรที่อร่อยเด็ดครับ เด็ดมาก นี่ฮะมะระ มะระนก โตครับ กับข้าวก่อนเอาใส่ข้าวไป มะระตาม เอามาโรยมะระก็ได้ เอา ลองดูครับ เด็ดครับ ปลาดุกทอดขมิ้นนะ นี่ครับ ปลาดุกทอดขมิ้น หอมๆ ข้าวนี่เลยอร่อยมากนะครับ อร่อยจนหยุดไม่ได้ พริกหยำนี่จะ เป็นส่วนผสมหลักของกะปินะฮะ แล้วก็ มีพริกกระเทียม มะม่วงนะครับ หอมแดงนะฮะ กระเจี๊ยบนะ หน่อไม้